ถ้าเราใช้ pick กีตาร์เล่น ถ้าเราเล่นกีตาร์แบบ2ตัวอะไรแบบนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะใช้ลูกเล่นได้ตรงนี้ ผมใช้บ่อยแหละ <laughs> เวลาผมเล่นกับพี่หมูนะเนี่ย เวลาช่วงที่เล่นแค่แบบนี้เราใช้ pick ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวพูดโซโล่ pure ๆก่อนเวลาที่เล่นกับกลองจังหวะเร็วๆใช่ไหมแล้วเราก็ไปประมาณเนี้ย นะ ลูกนี้ผมใช้บ่อย พอมาที่ E อันนี้ด้วย เนี่ย ในคอร์ด E ใช่ไหมหมายถึงว่าถ้าจะเล่นลักษณะนี้เวลาผมใช้ pick ใช่ไหม เนี่ย เนี่ย จะใช้ในลักษณะตอนประมาณนั้นก็คือตอนที่อยู่ในคอร์ด E ใช่ไหมแล้วเราจะส่งไปใน A minor อะไรแบบนี้นะครับโอเค สำหรับอันนี้เป็นการปั่น pick อันนี้ผมเคยไลฟ์ไปแล้ว อันนี้เราแค่เล่นลักษณะประมาณนี้แค่ฝึกมือขวาแบบนี้ นะ มืดไปเปล่าเนี่ย โอเคนะ เห็นนะ ที่เหลือเราก็แค่ใส่ตัวโน้ตนะครับนะ โอเคทีนี้ถ้าเราจะใช้เป็นโซโล่แบบ คู่สาย เราต้องถ้าเราโซโล่ตัวเดียวใช่ไหมถ้าจะให้มันเป็นเหมือนต้นฉบับเลยเนี่ยมัน ยากนิดหนึ่งแต่มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าสำเนียงเราพวกเนี้ยจะไม่ค่อยจะตอบสนองเราสักเท่าไหร่เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนรูปแบบของมันบ้างใช่ไหมเหมือนที่ผมเล่นเมื่อกี้ถ้า lick มันจริงๆก็คือเนี้ย ใช่ไหม แต่เวลาเราเล่นแบบเนี้ย เห็นไหม นะมันก็จะฟังไป ได้ไปอีกแบบหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ได้หายไม่ได้ออกไปไหนเยอะนะฮะ แต่ถ้าเราจะเล่นแบบนี้เห็นไหมเนี่ย แบบนี้ก็ได้เนี่ย ถ้าเราเล่นเพียวๆแบบนี้ เห็นนะ แต่ถ้าเราเล่นใช้ปิกเราเล่นแบบนี้เล่นแบบ เดี๋ยวนะเร็วๆแป๊บนึง เนี่ยแทนที่เราจะใช้ตรงนี้ นะ แต่เราใช้ตรงนี้ นะ เห็นนะ เมื่อกี้สังเกตดู มองเห็นเปล่าไม่รู้ เห็นนะทีนี้พอเราเล่นแบบนี้ เห็นนะคือมันจะคล่องมือเราเองไงประมาณนี้ เห็นนะ ลิกถัดไป นะใช้วิธีเดียวกันเลยอันนี้ถ้าลิกเดิมๆก็คือแบบนี้ นะ ลิกเดิมๆ แต่พอเราเล่นแบบนี้ นะ นะ สุดเมื่อกี้เลยทีนี้ถัดไปก็เหมือนกัน ไปที่ F ใช่ไหม จับแบบนี้ แล้วก็ G ตรงนี้ F ตรงนี้ แล้วก็มาที่ A ตรงนี้ นี่คือลิกปกติ นะ โอเคแต่พอเราเล่นแบบนี้ถ้าเราจะเล่นประสานแบบนี้เราจะเอาไม่ทันใช่ไหมเพราะนั้นผมจึงใช้ เทคนิคอย่างที่บอกไปก็คือแบบนี้ ตรงนี้เราก็เริ่มจากนี้ A ตรงนี้ นะ โอเค พอไปที่ E ก็เหมือนกันสูตรเดิม E ก็เริ่มจากตรงนี้ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ นะ แต่ถ้าเราใช้แบบนี้ เอาเป็นว่าเอาเทคนิคมาฝากนะครับ อันเนี้ยเราก็แค่ฝึกในลักษณะที่ผมบอกไปก็คือเราต้องประยุกต์มันนิดหน่อยใช่ไหมที่จะเชื่อมโยงลิกของมัน หรือเราจะสไลด์มาแบบนี้ก็ได้ นะ